สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Oris X Bracenet เรือนนี้กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่มีแค่เรือนเดียวนะครับ เพราะว่าจะมี สอง ไซส์เลยนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นไซส์ สี่สิบสาม มิล แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นไซส์ สามสิบหก มิลนั่นเองนะครับ โดยทั้งสองเรือนนี้เนี่ยก็เป็นเรือนที่ทางแบรนด์ Oris ส่งมาให้ผมได้ลองมาพรีวิวลองถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางแบรนด์มาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนอื่นผมก็คงต้องเล่าถึงเรื่องราวของนาฬิกาเรือนนี้ก่อนนะครับ ว่าคำว่า Bracenet ที่มันมาอยู่ในชื่อของนาฬิกาเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ คือ Bracenet เนี่ยเป็นบริษัทหรือว่าเป็นองค์กรที่คอยไปหาพวกแหอวนหรือว่าพวกแหของชาวประมงที่มันอยู่ในทะเลนะครับ เพื่อเอามารีไซเคิลเอามาทำเป็น product ต่างๆนานา เพื่อเป็นการลดแหที่มันตกค้างอยู่ในทะเลนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าแหอวนเนี่ยหรือว่าที่ฝรั่งเขาจะเรียกว่าเป็น ghost net นะครับ หรือแบบเป็นตาข่ายปีศาจเป็นแหปีศาจอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นหนึ่งในขยะทะเลที่มีมากที่สุดเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะทุกพื้นที่ของทะเลเนี่ยจะเจอแหอวนที่แบบเป็นซากที่ใช้แล้ว หรือว่าเป็นแหที่มันอาจจะเผลอหลุดไประหว่างการทำประมงแบบนี้อยู่เต็มท้องทะเลไปหมดเลยนะครับ ทาง Bracenet เองเนี่ยก็เลยตั้งใจว่าอย่างน้อยๆอ่ะก็เอาแหเหล่านั้นอ่ะมาทำเป็นสินค้านะครับ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ของแบรนด์ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะรักโลก อยากจะช่วยเหลือท้องทะเลให้มันสะอาดมากขึ้น คุณก็แค่ใช้สินค้าจาก Bracenet นั่นเอง ก็เป็นการช่วยลดแหพวกนี้ทางอ้อมได้แล้ว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทาง Oris เองก็เห็นคอนเซปต์แบบนี้ยังไงก็ชอบอยู่ละ เพราะว่าเป็นแนวทางของแบรนด์เลยนะครับที่จะทำอะไรเพื่อเป็นการรักโลกหรือว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เลยมีการร่วมมือกันโดยการนำเอาตัวแหอวนนั่นน่ะซึ่งปกติแหเนี่ยเราก็จะนึกภาพออกว่าเป็นแหสีเขียวๆฟ้าๆดำๆเขียวค้ำๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาก็เอาวัสดุตรงนั้นน่ะมาทำเป็นหน้าปัดให้กับนาฬิการุ่นนี้ ก็เลยเปิดตัวมาเป็น Oris X Bracenet นั่นเอง โดยที่เขาก็เอาหน้าปัดเนี่ยมาอยู่บนโมเดลของเรือน Aquis นะครับ ซึ่งก็เป็นนาฬิกาตระกูลดำน้ำที่ขายดีแล้วก็โด่งดังที่สุดของทางแบรนด์เลย ก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกันดีนะ ซึ่งเรามาดูรายละเอียดหน้าปัดกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นลายแบบ คือมองๆแล้วมันจะเหมือนแบบ Mother of Pearl นะ คือมันจะมีลวดลายเส้นที่ค่อนข้างจะ unique แล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละเรือนนะครับ คือแน่นอนด้วยกรรมวิธีการผลิตเนี่ยเขาจะใช้พวกแหนี่แหละที่มันจะมาเป็นเส้นเป็นเน็ตเป็นตะข่ายนะครับ เอามาหลอมรวมกันด้วยความร้อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาขึ้นรูปแล้วก็ขัดให้มันเรียบ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนะครับเขาบอกว่าไม่มีการเติมกาวเติมสารที่เอาไว้ยึดผิวหรืออะไรใดๆเลยนะครับ คือเรียกว่า material ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นบนหน้าปัดเนี่ยไม่มีส่วนแปลกปลอมอื่นเลยนอกจากแหทะเลล้วนๆ ดังนั้นก็เหมือนเป็นการได้ใช้วัสดุของแหจริงๆอ่ะแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งตัวแผ่นหน้าปัดที่เอามาทำเนี่ยสุดท้ายอ่ะมันต้องทำให้แบบมีความบางมากๆ เพื่อเอามาใช้บนนาฬิกาใช่ไหมครับ ซึ่งหน้าปัดที่เราเห็นเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยมันบางแค่ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นนะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างนะ คือตรงช่องวันที่เราจะเห็นการเจาะทะลุชั้นลงไปใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ layer ด้านบนอ่ะที่มันเป็น layer เขียวๆอ่ะ อันนั้นอ่ะคือความบางของตัวแหมีแค่นั้นเลยนะครับ คือก็เป็นกระบวนการผลิตที่แบบค่อนข้างจะมีความละเอียดมากนะ แล้วก็ วัสดุเนี่ยดูแบบดีมากๆเลย เวลาเรามองหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเห็นลาย grain texture ที่มันอาจจะไม่ได้เรียบมากอะแต่ก็รู้สึกได้ถึงความเป็นพลาสติก แล้วก็ลายเส้นต่างๆนานา มันก็จะมีความ unique มากๆนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าปัดที่สวยเลยแหละ แล้วก็ใส่ได้ง่ายอ่านค่าได้ง่ายด้วยนะ ซึ่งผมได้คุยกับทาง Oris Thailand นะครับ เขาบอกว่าหน้าปัดเนี่ยทำยากนะ คือเดิมทีอ่ะเวลาเอาแหมาทำอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนก้อนๆชิ้นพลาสติกที่หน้าตามันค่อนข้างจะเอกเทศกันนะครับ คือเวลาเอามาหลอมรวมกันอ่ะมันก็ยังดูเป็นความเป็นก้อนอยู่ มีความแยกชั้น มีความเห็นเป็นเม็ดๆเยอะ กว่าเขาจะทำให้มันเนียนเป็นคลื่นเป็นแบบเหมือนเป็นฟอร์มเดียวกัน เป็นหน้าปัดเดียวกันแบบนี้ได้เนี่ยใช้เวลาแบบหลายเดือนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนาฬิกามันก็เลย delay นิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเปิดตัวก่อนหน้านี้ สองสาม เดือนละ แต่ว่ามันก็เพิ่งออกมาได้ด้วยความยากของตัวหน้าปัดนี่แหละ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของตัวหน้าปัดนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นตามสไตล์ standard ของ Aquis นะ ตัวนาฬิกาก็มี lume มาให้นะครับ เข็มชั่วโมง เข็มนาที marker ทั้งหลายมี lume มาให้อยู่แล้ว ขอบ bezel ด้านนอกก็มีเม็ด lume มาให้ตรง สิบสอง นาฬิกาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น standard ของนาฬิกาดำน้ำอยู่แล้ว ด้านล่างก็จะมีเขียนบอกว่าเป็น pressure resistant นะครับ ก็คือสเปคการกันน้ำนี่แหละ อยู่ที่ สามสิบ บาร์นะ หรือว่า สามร้อย เมตร ก็เรียกว่าใช้ดำน้ำแบบระดับ scuba diving ในมาตรฐานทั่วไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ลงไปลึกเวอร์ขนาดทำภารกิจอะไรจริงจังนะ ก็ครอบคลุมแทบจะทุกอย่างละ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยยังเป็น Oris เจ็ดสามสาม อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องที่ base มาจาก Sellita นะครับ เอส ดับเบิลยู สองร้อย นะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยตัวเม็ดมะยมเป็น screw down crown นะครับ สามารถคลายออกมาก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมุนขึ้นเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลย แล้วก็ดึงมาทีนึงนะครับ หมุนขึ้นเหมือนกันเป็นการตั้งวันที่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ช่องวันที่เล็กมากนะ ค่อนข้างจะเนียนตาเลย แล้วก็ดึงมาทีนึงก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ใช้งานเสร็จก็อย่าลืมเกลียวกาวเข้าไปด้วยนะครับ จะได้กันน้ำได้ดีขึ้นนะ โดยตัวเครื่องนี้ก็สามารถสำรองพลังงานได้ สามสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ความถี่ในการเดินก็ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย พี พี เอช นะครับ ส่วนกระจกก็เป็น Sapphire Crystal นะ แล้วก็มีความนูนๆตรงกลางนิดนึง ส่วนการตัดแสงเนี่ยถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ แต่ด้วยความที่กระจกทรงมันโดมๆแบบนี้ยังไงอาจจะต้องทำใจเรื่องตัดแสงไว้หน่อยนะ ถึงแม้ว่าเวลาเรามองดูเนี่ยก็จะเห็นการเคลือบ anti reflect coating มาแบบโอเคอะเห็นความพยายามในการจะลดแสงอยู่นะครับ แต่ด้วยทรงกระจกมันน่าจะยากจริงๆนะครับ คือที่ผ่านๆมาผมยังไม่เคยเจอนาฬิกาเรือนไหนที่กระจกมาทรงนี้แล้วตัดแสงได้ดีเลยนะ อันนี้ก็ต้องทำใจกันเล็กน้อยนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวเรือนก็เป็นดีไซน์มาตรฐานของ Aquis เลย ซึ่งดีไซน์ของ Aquis เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาไซส์ใหญ่ที่ใส่ได้ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับ ผมว่าแบบเบอร์ต้นๆเลยอะเพราะว่ามันใหญ่ที่ตัวหน้าปัดวงกลมอะแต่ว่าตัวขา lug เขาอะมันจะเล็กมากนะครับ อย่างเงี้ย มันจะยื่นมาน้อยๆเลยนะครับ แล้วก็แทบไม่เห็นโผล่มาจากตัวเรือนเยอะเลย แล้วก็ความ slope ความเอียงของเขาอะมันทำให้นาฬิกามันมีความต่อเนื่อง มีความโค้งอยู่บนข้อมือเราได้สวยมากนะครับ ดังนั้นคนจะใส่ใช้งาน Aquis เนี่ยผมอยากให้แบบ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องตัวเลขขนาด case size เลย คือเอาจริงขนาดผมอ่ะคนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะเล็กๆอ่ะนะครับ ผมยังสามารถใส่ไซส์ สี่สิบสาม ของเรือนนี้ได้สบายๆเลยนะ อันนี้คือแบบเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในการดีไซน์ที่ดีมากๆนะครับ ส่วนขอบ bezel ด้านนอกก็เป็นสีเงินๆแบบนี้นะครับทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีความเด่นขึ้นมานะ อันนี้ผมว่าดีนะ มันไม่แย่งซีนหน้าปัดเท่าไหร่เลย ขนาดตัวเรือนก็วัดออกมาอย่างเป็นทางการประมาณ สี่สิบสาม มิลกว่าๆนะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบสองจุดแปด มิล ส่วน lug to lug ก็ประมาณ สี่สิบแปด มิลกว่าๆเท่านั้นนะครับ น้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม อันนี้เวอร์ชันผมยังไม่ได้ตัดสายนะ เพราะว่าเป็นนาฬิกาจากทางแบรนด์ส่งมานะครับ ใช้งานจริงมันก็จะเบาลงกว่านี้ประมาณหนึ่งเลย ฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการ custom rotor เป็นสีแดงนะ เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องตัว Oris ในยุคก่อนๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวสายก็คุณภาพดีนะ ข้างๆจะเป็นการขัดเงานะครับ ก็จะเล่นแสงเยอะมากนะ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องรอยนิ้วมือคราบไขมันแล้วก็ขนแมวมากกว่าสายขัดด้านทั่วไปประมาณหนึ่งนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะ คือมันก็ดูเป็นนาฬิกาที่เล่นเงาดีขึ้น ดูเดรสมากขึ้น แต่ว่ามันก็ดูแลรักษายากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องแลกกันไปนะครับ ส่วนบานพับก็มาแบบค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะ อันนี้เป็นบานพับที่ผมชอบมากเลย แล้วก็ micro adjust เนี่ยมีมาให้สามรู ซึ่งถือว่าเหลือเฟือเลย เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยมันเล็กนะครับ สามารถปรับได้ค่อนข้างจะละเอียดเลย อันนี้ไม่มีปัญหาในการตั้งค่าความพอดีกับข้อมือแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองทาบข้อมือให้ดูนะ อยู่บนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนนะครับ ออกมาประมาณนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นาฬิกา สี่สิบสาม มิลครึ่งนะครับ อยู่กับข้อมือเล็กๆ สบายนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็สังเกตดูนะว่าเวลาเรามองจากด้านบนน่ะ คือเราจะยังไม่ได้รู้สึกเลยด้วยซ้ำว่านาฬิกามันเกินหรือว่ามันล้นข้อมืออะไรนะครับ คือโอเคหน้าปัดมันใหญ่แหละ มันดูเต็มข้อมือดี แต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามองไกลๆอ่ะ มันก็จะยังแบบ อืม เป็นนาฬิกาที่มันใส่ได้นะครับ นี่แหละคือการออกแบบที่ดีมากๆของนาฬิกาตระกูล Aquis จากแบรนด์ Oris นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำเรือนหนึ่งที่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กอ่ะ ผมจะเชียร์รุ่นเนี้ยเป็นพิเศษเลยนะ เพราะมันใส่ง่ายจริง แล้วก็มันได้ความทะมัดทะแมงดูใหญ่ดู oversize ดูลุยด้วย ถือว่า perfect มากนะ เรื่อง fitting ของนาฬิกาตระกูลนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมีเนี่ยเชียร์ด่วนๆเลยนะว่าต้องไปลองนะครับซีรีส์นี้ ส่วนเรื่องของสีเนี่ยก็แน่นอนว่ามันเป็นสีเขียวนะ แต่ว่ามันเป็นเขียวเชิงแบบ turquoise ติดฟ้าๆประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งเขียวโทนเนี่ยมันใส่ง่ายกว่าเขียวทั่วไปนะ คือปกติแล้วถ้าเกิดมันเขียวจะจัดไปเลยอะเขียวแบบมรกต เขียวอ่อน เขียวเหลืองๆอะมันก็จะดูเป็นสีที่ปกติไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับ แต่พอมันมาแจมสีฟ้าเยอะขึ้น แล้วก็ดูมีความเป็น turquoise ดูมีความเป็นสีครามน้ำทะเลอย่างเงี้ย ผมว่ามันจับ match การแต่งกายได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ใส่กางเกงยีนเสื้อขาวอย่างเงี้ยโหเหมาะมากนะสำหรับสีประมาณแบบนี้ แล้วก็การดูเวลาหรือว่าภาพรวมมันดูสุภาพมากขึ้นด้วยนะครับ อย่างก่อนหน้านี้มันจะมีรุ่น Upcycle ใช่ไหมครับ ที่หน้าปัดมันจะดูแบบมีริ้วมีสีเยอะมาก เพราะว่าเอาขยะพลาสติกเนี่ยมาปั่นๆๆแล้วก็เอามาทำเป็นหน้าปัด แต่อันเนี้ยมันหลอมแล้วแบบมันละเอียดมันละลายจนเนื้อมัน blend เป็น เส้นสายเดียวกันมันดูแบบเนียนตามากขึ้นอ่ะ ดังนั้นในการใส่ใช้งานก็จะใส่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกา Diver Watch ที่แบบใส่ง่ายใส่สบายใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็มี story เรื่องการรักโลกนะครับ การลดขยะในทะเล สามารถเอาไปแบบเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ เป็นจุดเริ่มต้นการคุยเรื่องนาฬิกา เรื่อง story ต่างๆนานา เรือนนี้เรียกว่ามีครบแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเจ้าตัวไซส์เล็กลงมาหน่อยให้ดูนะครับ คือหลายๆคนเห็นไซส์ สามสิบหก มิลนะอาจจะคิดว่าเป็นไซส์ผู้หญิงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ผมว่า สามสิบหก มิลเนี่ยมันค่อนไปทาง boy size นะครับ ผู้ชายข้อมือเล็กๆก็ใส่ได้นะ อย่างผมเนี่ยใส่แล้วแบบโหพอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยให้ดูหน้าปัดกันก่อนว่ามันต่างกันทุกเรือนจริงๆ อย่าง สามสิบหก มิลเนี่ยลายมันจะแบบเป็นลายแนวนอนอย่างเงี้ย ส่วน สี่สิบสาม มิลก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็จะมีความแบบอย่างเงี้ยขาวๆสว่างๆตรงมุมซ้าย แต่อันเนี้ยจะเป็นลายแบบเหมือนคลื่นน้ำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่จะซื้อเนี่ยแนะนำว่าลองไปดูลายที่หน้าปัดของแต่ละเรือน แล้วเลือกกันเอาเองหน้างานเลยนะครับว่าชอบอันไหนอะไรยังไงนะ เพราะว่ามันแบบต่างกันอะต่างกันแบบไม่ใช่ต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆใน detail เล็กน้อยนะครับ คือมันต่างกันแบบเป็นคนละเรือนเลยอะต่างกันเยอะมากจนแยกออกได้ด้วยการมองแค่แวบเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะว่าความต่างกันมันประมาณไหน ซึ่งอันนี้ก็วัดให้ดูนะครับว่าไซส์มันประมาณ สามสิบหก มิลกว่าๆส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสอง มิลนะครับ lug to lug ก็เล็กนิดเดียวนะ ด้วยขนาด case size มันประมาณ สี่จุดสอง มิลเท่านั้น น้ำหนักเวอร์ชันยังไม่ตัดสายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ กรัม ก็เบาลงเยอะมากนะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ตัดสายเลยนะ น้ำหนักแบบโอเคมากๆแล้วนะครับ ให้ดูลายหน้าปัดใกล้ๆหน่อยนี่ออกมา ประมาณนี้สวยนะ ผมว่ามันก็ดูมีการแบบเติมสีฟ้าๆ turquoise เข้าไปสว่างๆด้านล่าง แล้วก็ไล่เป็นเฉดคือแบบมองยังไงมันก็เหมือนกับพวกลาย marble ลายหินอ่อน ลาย Mother of Pearl เปลือกหอยนะครับ เป็นการนำเอาพลาสติกที่แบบไม่ใช้แล้วอะเรียกว่าเป็นขยะทะเลก็ได้เอามาทำลายที่มันดู luxury ดูหรูได้ขนาดนี้ผมว่าแบบทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็จริงๆเมื่อกี้มี story หนึ่งที่ผมลืมเล่าด้วยนะก็คือหน้าปัดที่เราเห็นเนี่ยมันคือกระบวนการผลิตจาก Oris เองเลยนะครับ คือทาง Bracenet เนี่ยทำหน้าที่แค่รวบรวมตาข่ายจากทะเลมาให้ Oris นะ แล้วก็ขนมาเป็นตาข่ายเลยนะครับ ขนมาที่โรงงาน ขนนู่นนี่นั่นมา แล้ว Oris เนี่ยก็มีการเอาอันนั้นอ่ะมาหลอมมาขึ้นรูปมาทำเป็นหน้าปัดเอาเองเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะที่แบบบริษัทบริษัทหนึ่งจะจริงจังจะใส่ใจจะซีเรียสกับการทำหน้าปัดที่มันมาจากขยะขนาดนี้นะครับ ซึ่ง สามสิบหก มิลนะอยู่บนข้อประมาณนี้นี่ ลองดูนะ คือแน่นอน fitting ทุกอย่างดูลงตัวมากๆนะครับ ลักษณะไซส์มันก็ไม่เกินข้อมือไม่ล้นผมละ อย่างเรือน สี่สิบสาม มิลน่ะมันดูไม่ล้นก็จริง แต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นการโค้งของสายที่มันแบบรัดข้อมือสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ เห็น slope ที่มันเอียงมา การแนบเนื้อ การตีโค้ง มันจะดูเป็นนาฬิกาใหญ่ๆ แล้วก็สายเนี่ยรัดกับข้อมือแบบเล็กๆอ่ะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนมีความ balance ระหว่างนาฬิกากับสายได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับไซส์ สามสิบหก มิลบนข้อมือผมนะ ดังนั้นสาวๆเนี่ยผมเชื่อเลยว่าน่าจะชอบไซส์นี้มากกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนผู้ชายถ้าเกิดข้อมือเล็กเท่าผมอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะ หรือถ้าเกิดแบบข้อมือ ห้า นิ้วถ้วนเนี่ยผมว่าจะยิ่งเหมาะเลยนะครับ มันก็จะไม่ดูเล็กเกินไปด้วย คือถ้าเกิดเอา feeling ผมเนี่ย ส่วนตัวผมอะผมชอบไซส์ใหญ่ ดังนั้นถ้าเกิดผมใส่ สามสิบหก มิลน่ะผมก็จะแอบรู้สึกนิดนึงแหละว่ามันอืมก็ดูพอดีอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึก happy หรือไม่ได้รู้สึกชอบเวลามันมีนาฬิกาเล็กๆบนข้อมืออ่ะคือมันใส่สบายนะครับความสบายนี่คนละเรื่องเลยแต่ว่าถ้าถามผมนะส่วนตัวเลยอ่ะผมจะไป สี่สิบสาม มิลเพราะว่าไซส์มันดูแมนดูทะมัดทะแมงมากกว่าคือผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความใส่สบายมากเท่าไหร่นะครับคือเน้นหน้าตาถ้าสวยอ่ะใหญ่แค่ไหนผมก็สู้อะไรประมาณนั้นนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการความสบายใส่ได้แบบทุกวันจริงๆถ้าเกิดข้อมือไม่ใหญ่มากอ่ะจริงๆผมก็เชียร์ สามสิบหกจุดห้า นะยังไงก็ลองไปทาบข้อมือดูจะดีที่สุดนะครับว่าแบบเราโอเคกับไซส์ไหนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไป Oris Aquis อ่ะมันเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องตัวเลขขนาด case size เลยนะครับไม่ว่าจะไซส์ไหนเนี่ยมัน fitting ดีหมดอาจจะต่างกันที่น้ำหนักนิดหน่อยแต่ว่าความรู้สึกภาพรวมอ่ะมันก็ยังเป็นนาฬิกาที่ใส่ง่ายใส่ดีใส่ได้ทุกวันใส่ได้ทั้งวันอยู่นะครับยังไงก็ลองไปเลือกไซส์กันดูได้นะว่าเพื่อนๆชอบประมาณไหนนะครับส่วนราคาเนี่ยทั้งสองไซส์ราคาเท่ากันเลยนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ